โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เกิดปัญหาละคือแบบว่ามีการแจกถุงยางชีพไม่ทั่วถึงนะฮะเห็นมั้ยอันนั้นบากีแต่โอเกิดเนาะ
ดอก
Sini mak sini Gana sini gana ni.
Sini คือ ของไม่ถึงเลย
ทำไมของไม่ถึง
อันนี้ก็ไม่รู้การลูบางไงมาก็จะส่วนมากอยู่เนาะแจกข้างหน้านู่นเลย
Hai Assalamualaikum และสวัสดีฮะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่เราจะไปช่วยแจกจ่ายอาหารให้กับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะก็ตอนนี้ทีมเราก็ได้ทำการแพ็คของนะฮะ นี่คือทีมช่วยกันนะทุกคน
เดี๋ยวก่อนเราจะยกไปไหน เดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อนบางทีบอกว่าถ่ายรูปตรงนี้ก่อนแป๊บนึงตับปอแพ้หรือตับปอที่สไตล์
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันนะที่ปัตตานีกันต่อนะ
ไม่มีมีดเหรอ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านปะการังนะฮะที่ปัตตานีนะฮะตอนนี้เรากำลัง เคลื่อนที่ไปแจกให้กับผู้ประสบภัยอยู่ข้างในนะฮะ เห็นว่าทางนี้ยังไม่ได้ทั่วถึงนะฮะเดี๋ยวพอเราวันนี้จะมาแจกให้ทั่วถึงให้หมดนะฮะนี่คือทีมงานของเรา
Mak
ทีมงานช่วยกันนะฮะ ก็ขึ้นรถเพื่อไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในวันนี้นะฮะ ตากล้องของเราก็มาด้วยนะครับผมก็นี่พี่ๆบ้านหมู่หนึ่งของปะการังนะฮะ
ไปตาเดือดลูกแป้ก่อนนี่แหละ
Ada. เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปเลยเลี้ยวขวาไปเลยครับ
Ubah dek ubah.
ยา
น้ำกัดเท้าครับ
อ๋อนี่ ada ubat para ubat tomo gitu kan. ก็วันนี้เนี่ยตอนนี้เรามาแจกที่จุดแรกนะครับตอนนี้ก็เขาเรียกว่าตะลุโบะไหมน่าจะเป็นแถวตะลุโบะอ๋อปากการังมูหนึ่งอ๋อตอนนี้อยู่ที่ปากการังมูหนึ่งนะครับ น้ำด้วยครับน้ำด้วยครับ
น้ำ
ขอบคุณครับ
ปกตินี่เป็นยาแก้ไข้ลดไข้แก้ปวดแล้วก็นี่
ก็ลงพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีอีกรอบนึงนะคะ ก็วันนี้ก็200ชุดนะคะเราก็แจกจ่ายให้ทั่วถึงเมื่อวานเราก็ไป มาแล้วแล้วก็วันนี้ก็ลงอีกรอบนึงนะคะ
อันนี้แก้ไข้ยาแก้ปวดลดไข้นะแล้วก็พวกน้ำมูกแล้วก็มีหอยนี่กากเกลื่อนก็น้ำกัดเท้า นะ สู้ๆนะคะ
คนครับนี่คือเป็น คลองใช่ไหมริมคลองฮะคือบ้านติดริมคลองอ่ะทุกคนคือไม่แปลกที่น้ำขึ้นฮะเพราะติดคลองคือดูคลองฮะน้ำเต็มมากนะทุกคนผมชี้ให้ดูนะฮะ เป็นไงว่าไงบ้านหลังนี้เป็นไง
เขาอยู่กับพี่เขาแม่เขาไม่อยู่แล้ว บ้านเขาอยู่ข้างในตรงนู้น
ผมบอกตรงๆฮะคือ การได้ทำงานแบบนี้ผมมีความสุข จากมา แจกถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยนะครับทุกคนน้องๆก็มาด้วยความเต็มใจนะฮะใช่ไหมเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ เดี๋ยวว้าวสุดยอดมาก ได้เอาแล้วใช่ไหมโอ้โหดูครับเอาไหมเอาไม่เอาละโอ้นี่คือว่านะฮะ ผมชอบคนอย่างนี้มากนะทุกคนเวลาได้แล้วผมว่าก็ได้แล้วนะฮะ คือเป็นคนตรงๆอ่ะ อ๋อปกติพื้นที่นี้ระดับน้ำขนาดไหนฮะ
น้ำนี่ ขึ้นกว่า หน้าต่าง
หน้าต่างใช่ไหม
เนี่ยบ้านเนี่ยจม
นะบ้านนี่หน้าต่างนี่ฮะ บ้านข้างหลังนี่จมใช่ไหม อ๋อนี่คือหน้าต่างนี่เลย
หน้าต่าง
นี่เหรอหน้าต่างนี่เหรอ คือน้ำขึ้นถึงคอประมาณนั้นใช่ไหม
ไม่ประมาณนี้
เอวใช่ไหม
ประมาณนี้
สูงมากนะ นี่คือลึกมากแล้ว
ครับ
พูดถึงอะไรอ่ะหน้าแข้งละ
หน้าแข้ง
หน้าแข้งละ คนโอ้คือถ้าพวกผมมาตอนนั้นอ่ะต้องพายเรืออย่างเดียวใช่ไหมครับแต่วันนี้ก็พอเราก็มาแจกให้ทุกคนได้ในวันนี้เลย เราช่วยกันนี่bagi dah Mari bagi ni yang cik mari bagi berah dah. ขนมปังมาnak bagi? Bagi ni dah. Bagi ni dah.
Budak dah lah.
Ya dah. Sama tu. คือ ถ้าในความรู้สึกของผมนะทุกคน ผมอยากแจกให้ได้ทุกคนนะผมไม่อยากให้มีการเอารัดเอาเปรียบ บางคนได้แล้ว ก็บอกว่าไม่ได้นี่ผมไม่ชอบครับผมบอกตรงๆไปในคลิปเลยว่าผมไม่ชอบคนแบบนี้นะ นี่คือผมอยากให้ทุกคนให้ได้กันทุกคนนะคนละอย่างคนละชิ้นก็ ให้ได้ทุกคนนะผมขอเน้นคำนี้นะทุกคน
โอ้โหทุกคน คือเราพลาดมากที่ว่าเราจัดชุดยาแค่100ชุดที่จริงยาเนี่ยเราน่าจะ จัดเพิ่มสักอีกเพิ่มอีก100ชุดเดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้ถ้าเกิดเราได้เงินบริจาคเพิ่มหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาแจกอีกเราดูสถานการณ์อีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการก็คือยาเนี่ยมีคนต้องการเยอะจริงๆครับ จริงๆนะครับเพราะว่าเราเดินมาแจกเอง เนี่ยสุดซอยจริงๆหนอนมันจะมีตรงนู้นอีก
ซอยใช่ไหม สุดแล้วนะ
นี่คือสุดซอยจริงๆเราไม่ใช่แบบว่าจะไปกองอยู่หน้าถนนแล้วก็จะแจกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะฮะ
คือเราลุยตัวเองเลย
อันนี้เราลุยมาแจกเอง ทุกบ้านแล้วก็ทุกซอยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็คือมาจบอยู่แค่นี้ก็คือตอนนี้ก็คือมาเป็นซอยตันแล้วก็คือสุดซอยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะออกไปทางนู้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราเองก็สบายใจเพราะว่าเรามาแจกเนี่ยก็คือ ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือได้รับเองจริงๆจากมือเราโดยที่ว่าเราไม่ต้องผ่านหน่วยงานนู่นนี่นั่นอะไรนะครับผม
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราได้ทำการแจกถุงยางชีพที่ หมู่หนึ่งปะการังนะฮะปะการังหมู่หนึ่งนะฮะที่จังหวัดปัตตานีนะฮะเป็นจุดแรกของวันนี้นะฮะแล้วก็จุดที่2เราจะไปไหนกันต่อนะฮะเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เกิดปัญหาละคือแบบว่ามีการแจกถุงยางชีพไม่ทั่วถึงนะฮะเห็นมั้ยอันนาวากีเตอเกิดเนาะ
Dok.
Sini mak sini.
Eh?
Ah, kan nama kan ya ya.
Ah, kan yo, kau yo pihak ni kau ya apa yo nak tanya lah tu.
Kan sini kan ni.
สีนี่คือ ของไม่ถึงเลย
ทำไมของไม่ถึง
อันนี้ก็ไม่รู้การลูบางไงมาก็จะส่วนมากอยู่หรอแจกข้างหน้านู่นเลย
โอเคเดี๋ยววันนี้พอเรา
Mari dah makan dulu.
เอาก็แจกนี่ไอ้ดอนโอเค แจกมั่งแม่มอเว่มอแม่
บอกเลยว่ายังไงไม่ไงเอาบอกตรงนี้
หมู่สี่นี่ยกข้างในเหมือนในซอยใช่ไหมแบยหมู่สี่มันกว้าง
แล้วก็
อาเบมาที่สามแยกเมื่อกี้
แล้วก็
หมู่ทางนู้นก็หมู่สี่ไอ้ตรงตลอดมันหมู่สี่หมู่สี่ข้างในนี่ของไม่มี
แล้วก็ทีนี้
ที่นี่ก็เดือดร้อนตรงนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกัน ไม่ตรงนี้ก็เดือดร้อนแบ
คือที่นี่คือไม่มียังไม่มีใครมาช่วยเลย
มีกับออมสินแล้วก็อาเบนยองอาจีก็ลอ จากก็พละอะไรอยู่อีกไกลรัวกาเลีย
กี่วันแล้วที่ไม่ได้มาที่นี่ ที่ของยังไม่ถึงตั้งแต่วันไหนละ
น้ำท่วมตั้งแต่วันเสาร์
ทุกคน
เสาร์อาทิตย์เรียกวันอาทิตย์2 วันวันหนึ่งน่าจะ2 ครั้งก็จะเดอะตุนาสิเอโมอีนานๆครั้ง วันนี้ไม่มีเลย
วันนี้ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่ได้เสิร์ฟ มาช่วยกัน โอเคย
เราจะแจกสะทอเกนะ เรามีสะทอเก
Terima kasih banyak-banyak ni mari sini. Selamat nah.
ซึ่งกันและกันนะครับผม ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรามาด้วยใจ
มาด้วยใจนะคะ ไม่ได้สร้างภาพแต่สร้างรอยยิ้มแล้วก็ความสุขให้ พี่ๆน้องๆที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ค่ะโอ้สวยไปอีก
ตอนนี้เรามาแจกกันที่ปอนเนาะ
บอนเนาะบาบอปะ
บาบอยา นะคะ นี่ อันนี้น้ำลดแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้น้ำท่วมหนักเลยตรงนี้นะคะ มันจะเป็นปอนเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งผู้ชายฝั่งนี้จะเป็นฝั่งผู้หญิงนะคะ
Alo. แก budak duk kapus sini. Oh. Ya. Okey, tak apa.
อันนี้สุดหล่อในทีมงานของเรานะคะ แล้วก็สุดสวยในทีมงานของเราเหมือนกันนะคะ วันนี้เรามาแจกกันที่ไหนครับ
ปัตตานีครับ
ปัตตานีนะคะ
ปัตตานีครับผม
บอนเนาะบาบอยานะคะ
บาบอยาใช่ไหมครับตรงนี้
ค่ะ เพิ่งรู้เหมือนกัน อย่าส่องเยอะนะคนหล่อสวัสดีอ๋อ
โอเคทุกคนนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกขนมปังให้กับน้องๆกันฮะ น้องๆแถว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 
Parut hai.
โอเคโอเคได้โอเคโอเคโอเค
Ba. Adik sayang ah tu baik. Adik baby dua adik dek. Okey. Ah, nak apa? Okey. Benar.
โอเค
Okey.
ไม่ได้ไม่ได้โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Ada dua lagi.
มาเลยมาเลย
โอเคนะครับทุกคน ภารกิจวันนี้ก็เป็นภารกิจสุดท้ายของพวกเรานะที่มาบริจาคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปข้างในกันดูกันต่อนะหลังจากที่เราแจกให้กับน้องๆ
เอานะคะ วันนี้เราก็ลุยน้ำเหมือนเดิมนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันที่4นะคะ แต่ก็จ่ายไม่ใช่แจกเป็น
วันที่2ของทีมงาน
ใช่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 ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคน มาลุยน้ำกันนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่ต้องแปลกนะคะชิต้ามาแบบ <laughs> สวยนะคะ
เดี๋ยวเราไปแจกบ้านหลังไหนกันต่อเนี่ย
เราเริ่มจากบ้านตรงนู้นนะคะ แล้วก็ออกน่าจะข้างในค่ะข้างในค่ะ
นำพาไปครับ
มาค่ะมาตามมาเลยค่ะทุกคน รองเท้าไม่ต้องใส่ค่ะ ฮะ จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดอะไรวะกูเราไม่เป็น
เราไม่เห็นถนนเราไม่รู้
สลามอะลัยกุม คาดิตะแจกเลยครับ
อากัวโซน
เอาตอนนี้ยังต่อ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
Ingat.
Oh, tak golek. Kalau golek jatuh situ ya. Allah, terima kasih.
ยอ
Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa.
โอเคสวยมากค่ะคุณแม่
สวยนะคะ ก็ไม่อยากจะเถียง สวยจริงๆ
โอ้โห
บอกว่าสวยกลับบ้าน
เดี๋ยวถ้าตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยตอนที่น้ำขึ้นเนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่มีใครอยู่ในบ้านนะทุกคนผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะ
ระวังระวังด้วยนะเพราะว่าตรงนี้มันต่างระดับ โอ้ทุกคนดูนะฮะว่าน้ำลึกแค่ไหนดูรอยบ้าน ดูรอยที่มันแห้ง
หมดแล้วใช่ไหม
โอ้ย อ๋อนี่อาจจะดินนิดด้วย อันนี้ดูสภาพในบ้าน Buka ni tak sini duluนะ Ya, berapa hari dah ni main ni bom? Berapa hari dah ni air dah ni?
Dak 7 tak kemak tu.
7 hari dah minggu dah. Padu tu bek duduk luar dak ni? Duduk sini. Tapi mu tak apa, mu duduk api duduk boleh pakai lagi lah.
ไปกับบุกapa sini? Kapur apa sini? เราจะแจก บ้านสุดท้ายของบ้านกาดอกฮะหลังบ้านสุดท้ายของบ้านกาดอกที่จังหวัดยะลานะ เดี๋ยว นี่ก็มืดค่ำแล้วทุกคนแต่เราก็ยังแจกอยู่นะฮะ
3, 4, 5. Ah, bong แหละตอนนี้ เดี๋ยวข้างใน
ที่กาดอกครับที่กาดอกน้ำยังไม่ลดนะทุกคน โอเคเดี๋ยวแม่ ขอบคุณมากนะแม่นะ
ครับ
โอเค
โอเคครับผมก็จบภารกิจวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณบางซีนะครับจากเพจลามาต่างถิ่นนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราได้รับจากลามาต่างถิ่นนะครับ200ชุดก็ได้แจกจ่ายกันครบเรียบร้อยก็อาจจะมีเหลือบ้างนิดหน่อยก็อาจจะมาแจกด้วยพรุ่งนี้นะครับผมก็ผมก็ต้อง ผมในฐานะตัวแทนของกลุ่มช่วยกันนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนจะขอบคุณแทนชาวบ้านจะขอบคุณแทนน้องๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณ ในโอกาสนี้ด้วยนะครับผมยาซากอลละครับผม ไปขึ้นรถ
โอเคนะทุกคนก็ภารกิจวันนี้ก็ขอจบเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ก่อนฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนนะ ยังไงก็ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube PPN THAILAND บ๊ายบายฮะ